พระนางพระนางมัลลิกา พระนางเป็นคนสวยมากนะ พระสวามีก็คือพระเจ้าปเสนทิโกศล แต่พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย คิดดูว่า ในเวลาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย แสดงธรรมเนี่ยพระนางมัลลิกาพระนางเกิดปัญญา พระเจ้าปเสนทิโกศลนี่สุบินนิมิตก็คือการฝันของพระราชา มีแต่เรื่องไม่ดี โหรหรือว่า <coughs> พวก ปุโรหิตเนี่ยก็บอกว่าให้ไปจับแพะไปจับแกะ อย่างละร้อยอย่างละร้อยช้างร้อยม้าร้อยให้มาบูชายัญก็คือการฆ่า อยู่ในหน้าพระลานเพื่อบูชายัญ จะได้เป็นที่พอใจของเทพเจ้า พระนางมัลลิกาก็เลยบอกว่า อ่า คือในความรู้สึกของพระนางก็เหมือนกับว่าเป็นพระราชาเสียเปล่าก็ยังโง่ประมาณนี้ น่าทำไมไม่ไปถามคนที่เก่งที่สุดฉลาดที่สุด พระนางก็เลยบอกว่าต้องไปถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าสิพระองค์เป็นสัพพัญญู เมื่อได้ไปถามแล้วพระองค์ก็เลยให้คำแนะนำ จนพระเจ้าปเสนทิโกศลเกิดสติปัญญาแหละ ช้างม้าวัวควายเหล่านั้นเนี่ยถึงรอดตายจากการเข่นฆ่า ของความเชื่อถือแบบผิดๆได้ เนี่ยถ้าเราดูปัญญาของพระผู้มีพระภาคเจ้า